ครับผมชีวิตของผมวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์นะครับ กว่าจะมาเป็น คำว่าวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ศิลปินผู้ไทย นะครับมาตั้งแต่เริ่มแรก ผมเกิดอยู่บ้านเกาเรือ ตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ เริ่มแรกนะครับ ด้วยความที่ อยากเป็นหมอลำ บ่แม่นว่าอยากเป็นหมอลำความที่มักหมอลำสนอกอันดับแรกมันซึมซับ จำความได้แต่อยู่ป.2 ป.1 ป.2 นะครับ หลักๆคือป.2 ขาดบ่ได้ เลิกเรียนตอนเที่ยงเนี่ย เราต้องมาฟังลำ อยู่วิทยุ เบิดบ้านบ่มีไฟฟ้าเด้ ใส่ตะเกียง กาด เฮือนหนึ่งยายหนึ่งน่ะยายจัน เพิ่นสิมีวิทยุธานิน
ครับ
เครื่องหนึ่ง บ้านเนี่ยเฮาก็เลยว่าเอ๊ะ อันเพิ่นเปิดดัง บ่แนวคนบ่เคยได้ยินเนาะมันบ่ได้ยินเสียงหยังตะกี้ตะกอนบ่ล่ะเพราะอันยายจันนี่มีวิทยุเครื่องหนึ่งคนเป็นฮือฮาเป็นมานั่งฟังสิเด้คันหมอลำขึ้นเขาอยากมานั่งฟังพ่อนี่ล่ะผู้หนึ่งตอนเที่ยงมาฟังแต่ว่าหลังๆมาตอนที่พ่อเนี่ย ใหญ่ขึ้นมานี่คนก็บ่ค่อย เห่อฟังปานใดแต่ว่าก่อนๆเราได้มาที่แรกคนเห่อฟังอยู่แล้วว่า
ครับ
มาเนี่ยเลิกเที่ยงกันมาเนี่ยต้องมานั่งฟังเด้
ครับ
สถานีวิทยุ909กรปกลาง จังหวัดสกลนคร ตอนเที่ยงเพิ่นจะเปิดลำเรื่อง
ครับ
เปิดจบปุ๊บอาทิตย์หนึ่งล่ะอาทิตย์ต่อไปเพิ่นเอาคณะใหม่มาใส่ อาทิตย์ต่อไปเอาคณะใหม่มาใส่อาทิตย์ต่อไปเพิ่นก็หมุนกลับมาขึ้นมาอันรอบเก่า
ครับ
เฮามากที่สุดนี่คือคณะขวัญใจ ประทุมทิพย์
อืม
เพิ่นลำเรื่องปัตตาจารา
ครับ
ซึ่งปัตตาจารานี่มันสิเป็นเรื่องแบบว่าพ่อน่ะตาบอด
ครับ
อันพ่อนี่เป็นจันทาน
ครับ
ผู้เป็นผัวนี่เป็นจันทาน
ครับ
ผู้เมียนี่เป็นลูกพญา ลูกมหาเศรษฐี
ครับ
ลูกบ่แม่นพญาลูกเศรษฐี
ครับ
จันทานนี่เขาไปขอกินขอทานขออย่างนั้นนะ พอดีไปเห็นนั่นลูกอันนี้แหละลูกเศรษฐีนี่ล่ะ เพิ่นผัดมากบาทนี่ มากกันพ่อก็บ่ให้เอา ว่าเป็นจันทานเป็นคนขอทาน
ครับ
ก็เอาไปเอามากก็เลยลักลอยไปน้ำกัน ลอยไปน้ำกันครับพาเมียไปอยู่ดงอยู่ป่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมักหมอลำเรื่องนี้ แต่มันหน่อยคนศิลปินไทยลำบ่ได้ ขึ้นจากลำอีเด้ ครับ
ครับ
มาเนี่ยปุ๊บแล้ว หลังจากที่เขาจบป.4 จากฟังมา กับฟังเราอยู่ตลอดจบป.4 ปุ๊บ พ่อถามว่าไปเรียนหนังสือบ่อยากเรียนบ่ ซึ่งเขาก็เห็นอ้ายเขาเป็นคนที่ เรียนแล้วสามคน ครูอากาศ ครูเจริญ ครูเพิ่นศักดิ์
ครับ
เพิ่นเรียนแล้วเพิ่นก็เป็นครูเลย
ครับ
แต่ว่าตัวพ่อนี่ ก็เลยว่าบ่เป็นดอก จั่งซี้นะ บ่เป็นดอกครู บ่อยากเป็นครูดอก อิหยังประมาณซี้
ครับ
ก็เลยใจนี่มักหมอลำ ฟังแต่หมอลำ แต่ว่าจักสิไปไส
ครับ
ก็เลยพ่อเลยซื้อควายเลี้ยงสี่ตัว ควายแม่เบิด เฮ็ดนานำเอื้อยกับพี่เขย เฮ็ดนาอยู่หั่นหาลำ บัดนี้พ่อซื้อวิทยุให้ เครื่องละ 150 นี่ล่ะ
ครับ
ก็ฟังธานินทร์ ฟังวิทยุธานินทร์น้อย อะไรเนี่ย ก็ฟังสถานีหลายๆ ต่างๆ ก็ฟังไป ม่วนไป หัดร้องด้วยตนเอง มานี่ปุ๊บ ต่อๆ มาตอนแบกวิทยุแล้วนี่
ครับ
อีกสักพักหนึ่ง มีคณะหมอลำตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
คณะซุปเปอร์มหากาฬพะนะ คณะฟ้าสีคราม บ่รู้จักว่าอีหยังคืออีหยัง
ครับ
โดนมา เลยอยากเป็นหมอลำหลาย อายุเป็นบ่าวเด้อบัดนี้
ครับ
พ่อเลยว่าบวชซะเป็นหยัง แม่เลยว่าบวชซะเป็นหยัง ก็เลยบวช บวช บวชแล้วแล้ว ออกมาอ้ายผู้ใหญ่เป็นครู อ้ายก็เลยว่า ห่วย มึงสิเอาอาชีพหยังเป็นหลัก จั่งซี้เขาก็ห่วงเนาะ
ครับ
จักแล้ว ก็เลยว่าอยากเป็นหมอลำ ไปเป็นหมอลำสิไปจั่งใด เขาก็หัวขวัญเนาะ อ้ายซุมอ้ายก็หัว จักสิไปจั่งใดเนาะ ไปเป็นใสพะนะ เขาเจ้าถาม จัก หากอยากเป็น
ครับ
ฟังแต่วิทยุเนี่ยอยากเป็น บ่รู้ว่าเขาเจ้าอยู่ไสคณะเขาเจ้า
ครับ
เนี่ยมันบ่แม่นมีอันโทรศัพท์คือคุมื้อนี้
ครับ
ก็อยากเป็นหมอลำ เขาก็หัว พากันหัวจนขึ้น เพิ่นสิไปเป็นไสหมอลำ เขาเจ้าก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ปาก ในความนึกลึกๆ อะ มันฝังแล้วอยากเป็นหมอลำ
ครับ
เอาสี่สาม มันสิบ่มีอนาคต สิเอาแบบใด สิไปเรียนซ่อมบ่ หรือสิเรียนตัดผม บังคับเด้
ครับ
ไฟบังคับอ้ายอะ คือเขาเป็นครูเนาะ เขาสิส่งเรียน คิดแล้ว อ่ะ ไปตัดผม คันไปตัดผมอยู่คำม่วง คันไปซ่อมอยู่ในเมือง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาตัดผมดีกว่า หน้าเจ้าของ
ครับ
พี่น้องถ้าแม่นาง ก็เลยมาเรียนตัดผมอยู่ 3 ปี ปุ๊บ ได้โอกาส เขาชวนให้เป็นหมอลำซุปเปอร์สารคาม ขนของเครื่องตัดผมเมือไว้บ้านเขาเด้อ ไปนำเขาอาลาด ไปเรียนหมอลำคณะซุปเปอร์สารคาม อีพ่อไล่ท่านใจหวานครับ พ่อทองไล่ครับ อาจารย์ท่านใจหวานลูกบ้านป่า ผู้ประพันธ์ลำเรื่องต่อกลอนดังดัง เป็นหัวหน้าหมอลำซุปเปอร์สารคาม
ครับ
ผู้แต่งหูดสามเป่า ไปอยู่ปุ๊บจั่งฮู้ว่าคณะฟ้าสีครามนี่ เป็นชื่อว่าขวัญชัยหัวหน้า แล้วคณะซุปเปอร์มหากาฬ
ครับ
เป็นแม่ปทุมทิพย์สีทอง ซึ่งแต่ก่อนเพิ่นตั้งร่วมกันเพิ่นเป็นพระเอกนางเอกพะนะว่า คณะขวัญใจประทุมทิพย์ลำเรื่องปัตตาจาราที่ผมมักที่สุด ไปตั้งคณะสองคณะ แต่ผมเนี่ยไปอยู่ซุปเปอร์สารคาม อยากอยู่ซุปเปอร์มหากาฬ ตอนบวชสึกใหม่ๆ เขามาลำบ้านเจ้าของไปสมัคร เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าว่ามันเต็ม ก็เบิดหวัง เรียนตัดผม เรียนตัดผม 3 ปีแล้ว เขามาชวนไปเป็นอยู่คณะซุปเปอร์สารคาม เลยไปอยู่ซุปเปอร์สารคาม 2 ปีกว่า
ครับ
ปุ๊บ พ่อใหญ่ทันใจหวานเนี่ย ก็เลยยุบวงซุปเปอร์สารคาม พาผมเนี่ยนะไปห้วยเผิ้ง ไปอยู่ซุปเปอร์มหากาฬ สองคณะนี่ประมาณ 5 ปีกว่าๆ
ครับ
ห้าฤดูกาลก็ว่าได้
ครับ
สองคณะเนี่ย ห้าฤดูกาล เอาไปเอามาก็เลยได้ย้ายจากซุปเปอร์มหากาฬมาอยู่ฟ้าสีคราม
ครับ
10 กว่าปี 19 ปี อยู่นำพ่อขวัญชัย
19 ปี
ได้อยู่เบิด
ครับ
แม่ใหญ่ปทุมทิพย์ก็ได้อยู่
ครับ
พ่อใหญ่ขวัญชัยก็ได้อยู่ อยู่สองคณะนี่ คณะฝันเจ้าของ
ครับ
ขวัญใจปทุมทิพย์ที่เราอยากจะไปอยู่นะ เขามาห่างกัน
ครับ
เขาจะอยู่ มาตั้งคณะซุปเปอร์มหากาฬกับฟ้าสีคราม
ครับ
ได้อยู่เบิดทั้งสอง แล้วก็ได้อยู่นำพ่อครูพร้อม ทันใจหวาน มานี่อยู่คณะฟ้าสีครามโดนปีดีได้ 19 ปีแล้ว ศึกษาเล่าเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรต่างๆ อยากเซา ไปบอกพ่อเซาสองเทื่อสามเทื่อ ก็เคยบอกคนอยู่ได้ว่าข้อยสิตั้งคณะ แต่ยังเว้าเล่นซื่อๆ มันไม่มีในความคิดตอนนั้น
ครับ
บ่มีในความคิดว่าศักยภาพมันบ่พร้อม
ครับ
มาในลูกเจ้าของก็ใหญ่ เรียนโรงเรียนกินนอนมากับฟ้านี่
ครับ
ลูกพ่อสองคนนี่เรียนกินแนวกินนอน
ครับ
แม่เนี่ยขับรถไปฮับอยู่สัญญากาฬสินธุ์ครับ ยามพ่อไปลำ
ครับ
มันซึ่งมันลำบากมาก ก็เลยครอบครัวก็พออยู่พอกินแล้ว แม่ก็เลยบอกว่าเซาซะ ตัดผมก็พอได้กินได้อยากอยู่
ครับ
เงินเดือนก็ขึ้นหลายแล้ว ก็เลยคิดอยากเซา เพิ่นก็เลยยืมเงินมาสร้างบ้านอยู่หลักบ้าน
ครับ
ก็ให้คนเซาแน่ เจ้าของก็ตัดผมแน่ มาตัดผม บอกพ่อบอกแม่เซาตัดผม มาอัดอัลบั้มมักเมียเขา ครับ ปึ๊บ